เป็นศิลปินดาราคนล่าสุดที่ประกาศว่าติดเชื้อโควิด -19 สำหรับคุณแม่สุดสตรอง แพท ณปภา ตันตระกูล โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งไทม์ไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพผลตรวจ พร้อมกับลงไทม์ไลน์เอาไว้ว่าละเอียดนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ต่อมาช่อง YouTube ของแพทค่ะ ก็ได้เผยคลิปวิดีโอ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยแพทเองเหมือนจะทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะเดินทางไปตรวจหาเชื้อซ้ำเป็นครั้งที่2 เพื่อเช็คให้แน่ใจ เพราะในช่วงนี้มีการตรวจผิดพลาดเกิดขึ้น ผลที่ออกมาก็ยืนยันว่าแพทนั้นติดเชื้อโควิด -19 จริงๆ
เดี๋ยวนั้นซื้อแล้วไว้หน้าห้องให้
แพทฝากดูแม่หน่อยนะ
จ้ะ
แต่อาจจะลำบากหน่อยนะโทษที
ไม่เป็นไรเลย
แพทก็อยากไปดูแม่แต่ว่าแพทกลัวแม่ติดไง
ไม่เป็นไรเลยพี่แพทจ้ะ
เอออาบน้ำแม่ทุกวันนะ
จ้ะ
เออฝากด้วยนะ แล้วก็
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวให้สู้เอาของมาไว้ที่หน้าห้องแพทนะไม่ต้องเจอแพท
ได้แพท
เออนี่แพทกำลังกลับบ้าน
แล้วก็แพทจะกินอะไรก็ไลน์มาเดี๋ยวแนนให้นุ๊กไปซื้อให้
โอเคโอเคเดี๋ยวแพทต้องกักตัวอยู่
จ้ะจ้ะ
ในห้องก่อน
จ้ะ
โอเค
ต้นออกแล้วนะคะ แต่ว่าเจอเชื้อปริมาณไม่เยอะมาก
ค่ะ
ไม่เยอะมาก คือแทบจะตรวจไม่เจอ
อุ๊ย อา
ทีนี้มันมีอยู่สองประเด็น คือเจอเชื้อน่ะเจอ แต่ว่าปริมาณไม่ได้เยอะมาก ก็แปลว่าติดเพียงแต่ว่าตอนที่พยาบาลสวอปอาจจะเก็บน้ำมูกไม่ค่อยมีแห้งเกินไป
อ๋อแปลว่าแพทอะมีเชื้ออันเนี้ยแน่นอนแล้วเนาะ
ค่ะ คิดว่ามี
แต่แพทไปคนเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ใส่แมสมาลูก
โอเค
มีหมอมีคนดูแลไหมอะคะ
อืมเดี๋ยวแพทลองหาคนดูแลดูแต่ว่าของน้องอะ มัน
ค่ะ
swab แล้วมันไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ undetect ค่ะ
undetect เลยของน้องเอ๋ยก็ไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
แม่บ๊ายบาย ฝากคุณแม่ด้วยนะ
เดี๋ยว7 วันพี่ไม่เป็นเดี๋ยวมาหาเลส
เลสมานี่เลส บ๊ายบายตรงนี้ลูก
แพทฝากแม่ด้วยนะ
ได้ครับนะ
แล้วอย่าขี้เกียจนะบอกเขาให้ช่วยอาบน้ำด้วย
ได้เนี่ย แม่แต่
เนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วแม่ไม่ต้องห่วง
พี่แพ้แต่คุณย่าพี่นี่ไม่ต้องตรวจเพราะว่าพี่อย่างนี้ก็ไม่ต้องตรวจก็ได้ใช่ไหม
เพราะพี่แพทแพร่เชื้อไม่ได้ไงใช่ใช่เหมือน
เพราะ
ที่เป็นเชื้อต่ำ
เขาตอนแรกห่วงแค่ย่าพี่ไง
บ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบายอย่าดื้อนะลูก
แม่ไปรักษาก่อน ครับ
ถ้าคิดถึงก็โทรมานะ
ครับ
ทางมดดำคชาภาตันเจริญค่ะก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ในรายการข่าวนะคะว่าแพทเนี่ยได้ประกาศพบว่ามีเชื้อแต่เป็นเชื้อที่จำนวนน้อยมาก ทางด้านของดีเจบุ๊กโกะเองก็ได้ทำการกักตัวเรียบร้อยหลังจากแพทได้ประกาศว่าติดเชื้อนะคะ มากันที่นักแสดงหน้าใหม่จากวิกหมอชิตค่ะ บีช สุกฤษฏิ์ สงแก้วได้แจ้งข่าวว่าตนเองติดเชื้อโควิด -19 ผ่าน Instagram ส่วนตัว ทั้งนี้ก็ยังเผยว่าพบเชื้อทั้งตัวเองและคุณแม่ด้วยนะคะ โดยระบุข้อความพร้อมแจ้งไทม์ไลน์ไว้อย่างละเอียดว่า ผลตรวจพบเชื้อครับ detected ขออนุญาตแจ้งผลตรวจโควิดกับชี้แจงไทม์ไลน์ครับและในรายละเอียดของไทม์ไลน์ที่บีชแจ้งนั้นนะคะ ก็เผยว่านักแสดงหนุ่มและคุณแม่ไปตรวจพบเชื้อวันที่ 17 กรกฎาคม จากข้อความที่ว่า 17 กรกฎาคม 2564 เดินทางมาจังหวัดตรังกับครอบครัว คุณแม่มีไข้ ระหว่างเดินทางมาตรังจึงเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ตรังครับ ผลพบเชื้อผมกับแม่ครับ ทั้งนี้บีชต้องขออภัยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ด้านแพท พาวเวอร์แพทที่ต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วันนั้นล่าสุดกักตัวครบตามเวลาดังกล่าวเรียบร้อยค่ะ และเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ผลตรวจผ่านทาง Instagram ว่าตนนั้นตรวจไม่พบเชื้อโควิด -19 พร้อมข้อความว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ หลังจากผมกักตัวครบ 14 วัน ผมได้ไปตรวจอีกรอบเพื่อความมั่นใจ ผลตรวจออกมาไม่พบเชื้อครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ